สวัสดีครับทนายพักรายร่าครับสวัสดีครับผมมอนเตชินนะครับครับสวัสดีครับผมพักรายอยู่ครับค่ะสวัสดีค่ะโฟกสุธิมาค่ะโฟกซิธุวิชาค่ะ่ะแต่ละคนมาจากซีรีส์อะไรครับผมก็เราสองคนนะครับมาจาก Mission to the Moon ครับหรือว่าภารกิจพิชิตจันทราใช่ครับค่ะพวกเรานะคะใครจะพูด3 2 1ค่ะเราสองคนนะคะมาจาก You Apple c h e ที่รักของฉันค่ะอ่า แสดงว่าอันคือเป็นภาคต่อหรือเปล่าจังต้นไม่เลยใช่ค่ะเป็นภาคต่อเป็นภาคต่อของความสัมพันธ์ของคริสกับการนะคะจากการที่เป็นแฟนคลับไปเป็นแฟนคลับแล้วเฮ้ยเฮ้ย่พูดยนะแล้วทีเนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์จริงๆแล้วของคนที่เป็นแฟนกันเป็นเรื่องราวความรักต่อจากกัน นี่มันบอกว่ามันเป็นตัวภาคต่อจากยายมีการเขียนเพิ่มเติมใช่ไหมใช่ค่ะแต่ว่าเป็นคนเขียนบทชุดเติมคเดิมเขาอิงจากไหนอิงจากอองโฟกไวอเฮ้ยเฮ้ยไม่จริงหรอตอนอ่านอิงจากอองโฟลหรอใหม่ใช่ไหมก็เขาอิงจากรูปแบบความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคริสกับการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปขยายความต่อว่าเขาเนี่ยคนแบบเราอะถ้าสมมติว่าคนแบบเราคนแบบเราคนแบบคริสกับการเนี่ย ถ้าคุณการโตขึ้นจะเป็นยังไงนะถ้าคุณคีสเติบโตขึ้นจะเป็นยังไงนะแล้วความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในททางไหนเพราะจริงๆการเป็นแฟนกันของจบทุกคนอย่างจะคิดว่าเอ้าภาคที่แล้วมันก็โอเคแล้วมันจบแบบการเป็นแฟนกันแล้วแต่จริงๆแล้วการเป็นแฟนกันมันแค่จุดเริ่มต้นเ,นาาเองนะคะค่ะแ,แล้วจุดใช่ว่าพอจุดเริ่มต้นมันก็ต้องมีแบบว่าความสัมพันธ์ทั้งหวานทั้งขมอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่ามาหมดค่ะตลกปอกฮาด้วยอเไรด้วยก็มีบ้า ก็ครบกันแน่นอนใช่แกเป็นเพื่อนแกงพี่แต่ยังยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนี่ไงพี่เขาก็มาเรียกเรียกว่าเราควบคู่กันใช่รับรับตรงทางครับตรงนี้ผมเจดฮะนั่าดูสรีรัตผมโตครับนี่ล่ะว่าไคมคะนงการค่ะสวัสดีค่ะพี่โตก็น้องจากความสัมพันธ์ของเราแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ของอคุยเพื่อนสนิทอีกคนนึงที่ตอนนี้เขาก็ก็เติบโตเหมือนกันเราต้องดูว่าแบบว่าความสัมารถเขาจะเป็นยังไงค่ะครับ แล้วเราทำให้พี่เนี่ยมาปวนให้เขาดีขึ้นหรือว่าพวกเราสายซัพพอร์ตอยู่แล้วครับคือจริงๆเหล่าเพื่อนก็แน่นอนว่าสายซัพพอร์ตอยู่แล้วโอ้โหซัพพอร์ตแล้วก็รวยไปด้วยกันแล้วก็ซับมันตาไปพร้องพ่อแล้วก็รวยในซับมันตาแล้วอย่างนี้เราได้อ่านหมดแล้วเรียบร้อยค่ะแล้วเป็นไงกับรอบนี้มันจะซีนหวานสว่างกว่าเดิมไหมพี่อ๋อมันก็ต้องหวานกว่าเดิมเขาถามพี่นะ อุ้ยตอบก็ได้รอเล่นรอเล่ยอะตอบเร็วไม่เออยังร้อนมันจะร้อนกว่าเดิมด้วยหรือเปล่าก็จริงๆตอนนั้นมันแค่การนมหนีบกันเองนะแต่อันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะโอ้ยโตขึ้นหรือเปล่าจีบกันก็เพิ่งมาไปไกลแค่ในแค่จีบกันนะเออหนึ่งวัตชีวิตทีมตอนนี้หรอค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเพราะว่าอ๋อเรื่องราวต่อจากนี้ อย่างไงมันจะร้อนมาเดิมไหมเฮ้ยแบบนี้ลย้หรอไม่พอวายตายแล้วแฮกๆก็มันเติบโตขึ้นแล้วความสัมพันธ์มันพัฒนาทีนี้มันก็ต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าเป็นประมาณไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะแล้วมีโอกาสจะมีโอกาสมีเพื่อนเพิ่มขึ้นไหมมีแล้วเออมีมีแต่ แต่จะมาในรูปแบบไหนเป็นใครยังไงเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นเพื่อนที่ดีดีพอแล้วก่ะเดี๋ยวหลุดก็เราตอนนี้เราเตรียมตัวเป็นถึงไหนแล้วตอนการถ่ายทำก็ตอนนี้คือก็เตรียมเริ่มตัดผมแล้วเปลี่ยนลุกเปลี่ยนลุคทำไมเราถึงต้องรล่าบนี้แบบว่าเราถึงมาในรูปสอ้างก็มันเติบโตขึ้นเทคโนโลยีก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างคนเราเนาะแบบว่า พัฒนาการแบบมันต้องมีพัฒนาการกันบ้างาแต่ถ้้เรื่องจริงส่วนตัวคืออยากตาัดผมสั้นอยู่แล้วอยากผมสั้นอยู่แล้วเป็นุนเดิมเ <c oughs> นดเดิมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาโตขึ้นแล้วคาแรคเตอร์เขาพัฒนาขึ้นหนูคิดว่าการตัดผมสั้นก็น่าจะเหมาะก,กับเขาในในช่วงนี้แล้ว <c oughs> อาจารพูดถึงคู่รามันจะเป็นเรื่องอของการให้กำลังใจกันใลรอบนี้มันเลยต้องมีการแอบให้กำลังใจกัน อันนี้ไม่แอบแล้วใช่อันนี้กาเราสองคนจะไม่อปแอบแล้วจรเวลาคันให้กําลังใจของคิสกานเรต้องทำยังไงอ๋อการตัวอย่างตัวอย่างแบบตัวอย่าง pilot ลองคนแรก pilot แรกคนแรกไม่้ว่าต่างกก็คือแฟนๆได้แบบเต็มอิ่มแน่นอนรอบนี้แน่นอนค่ะ แกละทาข่าวฝักคู่นี้บางเฮ้ยติ๊ตยาเลยนะไม่ใช่คนเรื่องล้วเรื่องของเราเ็นยังไงมันทำไมดูจากการไหนมันดูล้ําเหลือเกินก็เรื่องของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจพิชิตจันทราครับก็ผมรับบทเป็นนาวีใช่คะับ้ายังไงครับผมก็เป็นนาวีฮะแล้วก็ ครับผมแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพีเียนิดนึงซึ่งแน่นอนลรแต่งมาอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยแหละฮะาอาจจะเป็นอยู่ในอดีตใช่ครับ<อ> <ผม S 1> คือองค์ราชไทยยาทนา,นา<อ>เป็นลูกพญานาคุื่่คุณขเขาเฮ้ยเริ่มเลยเหรอใช,ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับพีเียนครับแล้วก็เหมือนเป็นภารกิจที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องทําให้สําเร็จครับแล้วภารกิจนั้นเปนขนาดไหนคะมันจะต้องแบบไปดาซีขนาดไหนจริงๆเอ่อ จริงๆมันมีครบทุกรสในภารกิจเลยนะครับเวลาเราจะทำภารกิจภารกิจหนึ่งแล้วก็ภารกิจนี้แน่นอนว่าคุณจะได้ทั้งความคอมเมดี้ความดราม่าแล้วก็ความโรแมนติกมันจะอยู่ในภารกิจนี่ยฮะทั้งหมดแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าในมันเป็นไมโครซีรีส์ใน1 0ถึง12อาอิตาทีที่ทุกคนจะได้ดูครับคุณจะได้อิ่มเอมคือใน1 0บถึงสิบสองนาทีนั้นอาจจะมีน้ําตาหยดออกมาก็ได้ครับแล้วเราจะมีเสียงอื่นรอองออกมแบบเช่นอ้าอี ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าต้องต้องมีอยู่แล้วฮะเพราะเขามาจากไอ้นี่ฮะอดีตก็จะแบบเฮ้ย่ายก็ต้องมีอยู่แล้วแล้วเราเหคะเราคนไรลอนาคตของเขาหรือเปล่าโอ้ยต้องให้เขาตอบแล้วครับโอ้ยนาาคตอยู่แล้วครับเออแล้วปัจจุบันอ่ะครับก็เป็นเหมือนกันนิดนึงนะครับแล้วที่แล้คุณก็สร้างประวัติศาสตร์ในป่าสะเดือนไปแล้วครับผมเรามีคุณจะไปที่ไหน รอบนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์จะพูดไปตั้งจริงจังคุณจะไปที่ไหนท่ลงมหรอเพื่อเออจริงๆแล้วติดตามชีวภารกิจของพวกเราดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆมันเกิดจากการที่เขามาจากอีกยุคหนึ่งเนาะแล้วมันก็เป็นการข้ามพบมาเจอกันมันก็อาจจะภพไหนเออเออมันพบพบพบไหนแล้วแล้วเราจะมีโอกาสไปเขาไหมเพราะว่าเขามาขอหันเรื่องเราแล้วเราจะไปขอหันเรื่องเขาไหมเขาภพไหนไม่รู้ครัเราพบรักเราพอแล้วคราแล้ว ยังไงล่ะบกันแล้วรับอะไรพบเจอฮะอะไรอะไรโอหมดแลวนั่นแหละไม่เร็นมั่วจอ้อ๋ออ้อไม่ใช่นะอ๋อขอโทษอออยออออบออ แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้สนุกแน่นอนอ่าแล้วก็รู้สึกแบบว่ายังไงก็สนุกแต่ค่ะเพราะว่าฝั่งนี้เขาบอกซีร้อนเขาว่าร้อนนะ้วสิ่งต่างเราซีร้อนมันร้อนเราไม่ร้อนเราเรียกว่าลาวาอุ๊ยมาถึงขั้นอะไรได้หรอโอ้โหไม่เป็นอะไรไได้ป่าวเป็นหรอโอ้โหไม่เป็นอะไรเป็นอะไรแหมวแล้วก็เต็มที่ครับผม รับรองว่าจะจะมีได้ได้ได้มีรอยยิ้มในการดูแน่นอนครับขนาดสัมภาษณ์อยู่คุยังมีรอยยิ้มเลยยิ้มมุมปากแต่ยิ้มยิ้มไบมโอกาสห้ผม่น้ำตาเขามามีโอ้โหผมบอกเลยว่าน้ำตาเหมือนน้ำท่วมในเรื่องนี้คือในสิบถึงสิบสองนาทีที่คนจะได้ดูผมอยากให้แต่ละสินก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วยเช่นหมอนทิชชู่ ขันระพิงโอ้ยยังลาวาอยู่ดัาดํไม่ใช่ฉีดที่ท erm ี yes> ่ถอดเสื้อมันร้อนอ๋อเอามหั่นรเพึงมาไงก็ฉีดแช่แข็งไว้ไงมันร้อนมากครับแล้วมีอยังไงคะเตรียมแค่นี้หรอผมว่าเตรียมประมาณนี้ดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับเตรียมประมาณนี้อ่ะสุดท้ายให้บอกหน่อยสิให้นิยามสีรี้ย่อหม่สิ สปายปรนคนละหนึ่งประโยคโอเคเป็นคำสร้อยที่อ่าก็สำหรับซีรีส์ของพวกเรานะครับมันเริ่มมาจากคำสร้อยคำหนึ่งที่บอกว่าความตายตายได้สองแบบครับ,ค,รบคือตายทางกายกับตายทางค,ความทรงจำงนะครับ <c oughs> ซึ่งการตายแบบใครสักคนหนึ่งเขาจะตายแค่อย่างเดียวครับแล้วเขาต้องทำภารกิจหนึ่งให้สำเร็จเราก็เลยได้เจอกันครับแล้วก็มันจะจบยังไงเป็นยังไงให้ติดตามที่ภารกิจพิชิตจันทราของพวกเราครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง Mission to the Moon ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ครบรสในในซีรีส์ของเรานะครับครับ มาค่ะพี่ก่อนเลยค่ะก็แอปเปิลรอบนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเราเสิร์ฟทุกคนแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าจะเสิร์ฟมีกี่รถก็เราคอยดูกันเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวเคี้ยวให้เลยค่ะพี่พี่เราคืนอย่างเดียวพอนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ